สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับอิงแล้วก็มีนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ แล้วเรากำลังจะไปที่ไหนกันคะ
ไปภูเก็ตค่ะ
ค่ะในคลิปนี้นะคะ เราก็ไปภูเก็ตนะ เราบินกับ Air Asia นะคะ โดยที่เราอะทำการจองตั๋วไว้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะ ก็ครั้งนี้นะคะ ไปเป็นเวลา สี่ วัน สาม คืนนะคะ ก็ให้ทุกคนตามไปดูกันเลยนะ เออ แล้วก็ตั๋วเครื่องบินนะ เราจองไปกับคนละ เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทเพียงเท่านั้นเลยค่ะ ซึ่งถือว่าราคาก็เหมาะสมแก่การที่เราไปในช่วงนี้นะคะ ถือว่าถูกมาก โอเคค่ะ ก็ตามไปดูกันเลยนะคะว่าใน สี่ วัน สาม คืนเนี่ย เราจะไปทำอะไรบ้าง บ๊ายบาย ไอ้นี่ บ๊ายบายก่อน
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เรากำลังจะขึ้นเครื่องบินไปที่ภูเก็ตกันแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ภูเก็ตเลยนะคะ
เราก็ถึงภูเก็ตเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังเดินไปเอารถนะ ซึ่งเราอ่ะได้เช่ารถเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้นะว่าเราอ่ะเช่ารถกับที่ไหนนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราอ่ะเช่ารถยนต์เอาไว้เป็นรุ่น Suzuki Swift นะคะ ในราคาเช่าก็คือวันละเจ็ดร้อยบาทนะ เราเช่าทั้งหมดสามวันนะคะ สามวันก็คือ สองพันหนึ่ง นั่นเอง ก็ไปดูกันนะคะว่ารถที่เราเช่าจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้กำลังเดินไปเอารถนะคะ ไปจ้า ไปดูรถกันนะคะทุกคน และตอนนี้เราก็รับรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็คือคันนี้นั่นเอง เดี๋ยวเราก็จะไปดูว่ารถเราเป็นยังไงบ้างนะคะ เข้ารถตอนนี้ร้อนมาก แดดร้อนมาก ไปดูในรถกันเลยทุกท่าน ก็จะบอกว่าก่อนที่พอเราเช่ารถใช่ไหม เราก็แบบว่าต้องทำการถ่ายรูปทุกๆอย่างนั่นเอง เราต้องถ่ายรูปทุกๆอย่างรอบรถด้วยนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะ เพราะว่าเราจะบอกว่า เพื่อแบบว่าเป็นความปลอดภัยของเราเองนะคะ ถ้าสมมติว่าเราถ่ายรูปอย่างเงี้ย เวลาแบบเราคืนรถอะเขาจะได้แบบว่าไม่มาเก็บเราได้นะ ว่าแบบว่าเออ เราเป็นคนทำพังอะไรอย่างงี้ อันนี้ก็คือบริเวณรอบรถนะ เราเช่าเจ็ดร้อยบาทนะคะ
อ๋อ นี่คือมันคือ AirPods AirDrop เหรอ
นี่กำลังเชื่อมต่อเพลงอยู่นะครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่โรงแรมเดอะพาโกดีไซน์ภูเก็ตค่ะ ซึ่งใช้เวลาจากสนามบินประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เราพักกันที่นี่ประมาณ สอง วัน แล้วก็
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ที่พักเราแล้วนะคะ ซึ่งเราพักที่นี่เป็นเวลาสองคืนนะ ที่พักเราชื่อโรงแรมเดอะพาโกดีไซน์ภูเก็ตนะคะ ก็ที่นี่นะคะก็เราจองเป็นห้องแบบ deluxe นะคะ ซึ่งรวมอาหารเช้าแล้วนะ ราคาเท่าไหร่คะ
สองพันสามร้อยสี่สิบบาทค่ะ
อันนี้เป็นสองคืนแล้วนะคะ แล้วเราก็ใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันด้วยนะคะ ก็เลยได้ราคาถูกนะ เดี๋ยวไปดูที่ห้องกันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้าง ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็จะมากินอาหารเช้าแล้วก็อาหารบ่ายรวมกันนะคะ ที่ร้านอะไรคะ
หมอมูดงค่ะ
ค่ะเรามากินร้านอาหารหมอมูดงกันนะคะ ซึ่งร้านนี้นะคะ ได้รางวัลมิชลินด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง เรา search มาคือวันนี้คนอาจจะเยอะมากกว่าปกติด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นร้านชื่อดังของภูเก็ตเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นที่ทางร้านเสิร์ฟมาให้นะคะ อันนี้ไม่เสียเงินนะ และอาหารที่เราสั่งจากร้านหมอมูดงก็มาถึงแล้วนะคะ ข้าวเปล่าเขายังเป็นรูปเต่าเลยแกน่ารักมากเลย เริ่มที่เมนูแรกนะคะ หมูสามชั้นทอดใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ปลายัดไส้ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อเลยนะ แล้วก็ ผัดหอยขมใบชะพูนะคะ และต่อมาสุดท้ายก็คือ ผัดหมึกน้ำดำนั่นเอง น่ากินมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะคะ
ปลายัดไส้ทุกคนเราก็เพิ่งเคยเห็นว่ามันเป็นปลายัดไส้แบบนี้นะ feel เหมือนยัดไส้ไส้อั่วลงไปเลยอะแก น่ากินมาก ปังมากเลย ไอเมย์ลองกินสิ เป็นยังไงบ้างคะ
เหมือนห่อหมกอะ
feel เหมือนห่อหมกข้างในนะทุกคน น่ากินมาก เราจะบอกว่าอร่อยทุกอย่างเลย รสชาติอันนี้ก็คือดีมากนะ ดีหมดเลย ยิ่งผัดหมึกน้ำดำอะคือเด็กก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินได้นะ แบบรสชาติออกหวานๆอร่อยมากเลย ใครมาภูเก็ตก็อย่าลืมมากินร้านหมอมูดงกันนะคะ
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ออกมาจากร้านหมอมูดงแล้วนะคะสำหรับรสชาติอาหารรู้สึกว่าอาหารกลมกล่อมมาก แล้วก็ดีเนาะหลายเมนูก็คือดี
ใช่ค่ะ
แบบอร่อยมาก ถ้าใครมาภูเก็ตก็อย่าลืมแวะไปกินกันนะคะ
ใช
อาจจะอยู่ลึกหน่อยเนาะแต่ก็คุ้มค่ะ
่
ค่าอาหารเมื่อกี้สี่เมนูประมาณหกร้อยกว่าบาทค่ะถือว่าคุ้มค่ามากๆเลย แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะไปคาเฟ่ชื่อว่าเลคาเฟ่ค่ะ ก็จะอยู่ติดริมทะเลเลย แต่ว่ามันจะปิดห้าโมงแต่ว่าเรากำลังจะไป มันจะไม่ทันหรือเปล่าไม่รู้
เป็นคาเฟ่แนวแบบ hometown มากเลยค่ะ
ใช
แบบในซี่ รีส์เรื่อง Hometown นะทุกคน ใครที่มาภูเก็ตก็อย่าลืมมานะ เป็นคาเฟ่ยอดฮิตของภูเก็ตเหมือนกันนะคะ เป็นคาเฟ่ที่แบบว่าเราถ่ายรูปกระจกแล้วก็เห็นทะเลด้วยอะ
ใช่ แต่ว่าตอนนี้นะ
แต่ก็จะลองไปดูนะว่าเราจะทันไหม
จะทันหรือเปล่า
ร้านจะปิดก่อนหรือเปล่า เพราะนี่ก็สี่โมงห้าสิบเก้าแล้วเด้อ
ดูเวลาทุกคนห้าสิบแล้วว่า
เร็วมาก
ค่ะทุกคนอันนี้ก็คือร้านเลคาเฟ่นะคะ ซึ่งบทสรุปก็คือเรามาไม่ทันนะคะ เขาปิดแล้วทุกคน เขาไม่รับออเดอร์แล้วนะ ก็ใครที่จะมานะคะ ก็ plan เวลาให้ดีๆนะคะ เพราะว่าเขาเปิด เก้าโมงถึง ห้าโมงเท่านั้นนะ ห้าโมงคือเขาอะปิดรับออเดอร์แล้ว อืม อดถ่ายรูปแบบ feel hometown เลยเศร้ามาก ก็เดี๋ยวเราจะไปสถานที่ต่อไปกันนะคะ แต่ว่าคนที่มา มันก็ยังมีวิวสวยๆให้ถ่ายรูปนะ นี่วิวสวยมาก วิวคือสวยมากทุกคน เดี๋ยวเราจะไปสถานที่ต่อไปกันแล้วนะคะ ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้นะคะ เราถึงที่แหลมพรหมเทพกันแล้วนะคะ ทุกคนจะบอกว่าวันนี้คนเยอะมากนะคะ แล้วก็หาที่จอดรถยากมากๆนะคะ ที่จอดเขามีน้อยมากเลยนะคะ แล้วก็แบบว่า คือรถเยอะมากวันนี้ช่วงนี้น่าจะเป็นเทศกาลแบบเขามาเที่ยวกันเยอะด้วย เพราะว่ามันเป็นแบบ เอ่อ ไฮซีซั่นนะคะ เราหาที่จอดรถแบบวนประมาณสองรอบ จริงๆคือมีคนวนเยอะกว่านี้ด้วยนะ แล้วคือแบบว่าก็มาก็ยังงงอยู่ว่า เอ๊ะ ตรงนี้มันถึงหรือยัง ก็คือยังมีคนไหลมาเรื่อยๆนะคะ เราก็กำลังจะไป ที่ ข้างบนกันนะคะ ตอนนี้เราเดินขึ้นบันไดอยู่ ซึ่ง แค่ก้าวชั้นที่สามก็เมื่อยแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณเมย์
หายใจ
รอบนี้เราพกไม้เซลฟี่มาด้วยนะทุกคน
สิ่งที่ต้องทำระหว่างเดินขึ้นไปดูนะคะ ก็คือหายใจลึกๆค่ะ
จริงค่ะ จะเป็นลมแล้วนะคะตอนนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิวกันนะคะ ว่าสวยขนาดไหน วันนี้เราจะมาดูพระอาทิตย์ตกดินกันที่นี่นะ
แต่วันนี้คือมีเมฆอะ
เหนื่อย ถึงแล้วนะคะ วิวดีมาก ยอด
สวยมาก วิวดีมากทุกคน เอมี่ เป็นยังไงบ้างคะ วิวดีมากเนาะ
แต่ไม่มีลมสักแอะเลยอะ
ใช่ ลมไม่มีคือร้อนมาก
ร้อนมากแล้วคือคนเยอะมากนะทุกคนอะ
คนเยอะจริงๆนะคะทุกคน ใครมาก็อย่าลืมระวังตัวเองกันด้วยนะคะ แล้วขอไปถ่ายรูปแหละ บาย ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ที่พักกันแล้วนะ เรากลับมาที่ที่พักแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าทุ่มแล้วนะคะ เราลืมบอกไปอย่างหนึ่งคือ ในทริปเนี้ยเราอ่ะจะมีไปดำน้ำด้วยใช่ไหม เราอ่ะก็เลยทำการเช่า GoPro นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะแปะ เออเป็น Facebook ให้นะว่าเราอ่ะเช่า GoPro ที่ไหน เราอ่ะเช่า GoPro กับทาง Facebook นะคะ ซึ่ง GoPro ที่เราเช่านะจะเป็น GoPro Hero สิบ Black นะคะ เดี๋ยวหาก่อน ก็คือจะเป็นเครื่องนี้เลย นี่แบบนี้เลยนะ อันนี้เลยก็คือที่เราเช่าอ่ะ เราอ่ะจะมีแบตหนึ่งก้อน เราสามารถเช่าเพิ่มได้นะ แต่ว่าเราอ่ะเช่าแค่แบตหนึ่งก้อน แล้วก็เราอ่ะเช่าแค่หนึ่งวันนะคะ ที่เราเช่าก็ตกราคาประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะ ตอนนั้นเราได้โปรอะไรไม่รู้จำไม่ได้เขาลดให้เราอีก ยี่สิบ บาทนะ จริงๆเช่าวันละห้าร้อยบาท เราก็คิดว่าเออก็อาจจะคุ้ม เพราะว่าพอดีว่าพรุ่งนี้เราจะไปดำน้ำนะ เราก็เลยเช่า GoPro มา แล้วเขาก็จะแถมทุ่นให้แบบนี้นะ แล้วอันเนี้ยเป็นกระเป๋าที่เขาให้มานะ เป็นกระเป๋ากันน้ำ แล้วก็มีเป็นอันนี้อาจจะเป็นแบบแนว feel เหมือนแบบไม้เซลฟี่นะ ไม้เซลฟี่ที่แบบว่าเราเอาไปถ่ายอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีสายคล้องให้อีกนึง แบบว่าเวลาเราแบบจะถ่ายแล้วเรากลัวว่าแบบว่าเออมันจะตกอะไรเงี้ย นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาดูกันนะว่ารูปที่เราถ่ายจาก GoPro เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะ วันนี้เราก็ขอไปนอนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงกว่านะคะทุกคน เรากำลังจะไปกินข้าวเช้ากันค่ะ ด้วยสภาพที่เหมือนยังไม่ตื่นนอน วันนี้เรามีไปทริปตอนแปดโมงสิบห้าค่ะ เพราะว่าเขามารับตอนแปดโมงสิบห้าถึงแปดโมงครึ่งนะ เดี๋ยวเราก็ไปดูข้าวเช้ากัน น่าสดมาก และตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไป ที่ท่าเรือนะคะ จะไปดำน้ำกันนะ ก็จะมีรถตู้ของทางชาร์เตอร์มารีนมารับนะคะ
นี่อันนี้คือเป็น Charter Marine ที่เราไปทัวร์กับทริปนี้เนาะ แล้วเราก็จะมาดูกันว่าเราไปที่ไหนบ้าง คนเยอะมากทุกคนแบบว่าข้างในแบบว่าเยอะมากเลย เรามาถึงเราก็จะทำการเช็คอินนะว่าเราแบบถึงที่นี่แล้ว
อันนี้ก็จะเป็นของว่างที่ ของชาร์เตอร์มารีนนะคะ เราก็กำลังเดินไปอ่าวมายากันนะคะ ซึ่งเหมือนอ่าวมายาเขาก็เพิ่งเปิดด้วยเนาะ แล้วก็เป็นอ่าวที่สวยมาก คนก็เยอะมากนะคะวันนี้ คนเยอะมากเลย ก็ทางทริปก็จะปล่อยให้เรา ลงที่อ่าวมายาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปหาที่ถ่ายรูปกันนะ คือแบบมีแต่คน จากท่าเรือที่เราจอดอะมันเป็นฝั่งท้ายเกาะของฝั่งท้ายอ่าวมายานะ ซึ่งเราก็ต้องเดินมาหน้าอ่าวมายา
ถึงอ่าวมายาแล้ว สวยมาก ว้าว ทรายละเอียดมาก ดูประชากรเยอะมากเลยนะ
ไอเมย์คืออยู่ตรงนั้นนะคะทุกคน เห็นเขาเล่าว่า ไอเมย์ ลงจากเรือไปแล้วไม่ไปไหนเลย สภาพเหมือนไม่ไหวแล้ว อยู่แต่ท้ายเรืออย่างเดียว ก็เลยต้องให้กัปตันเรือช่วย พาดำน้ำนะคะ อยู่ตรงนู้น งงมาก สภาพไม่ไหวแล้ว มีคนเทรนส่วนตัวคนละสองหมื่นปะเนี่ย ไปแล้วจ้าไปดำน้ำอยู่ตรงนู้นแล้ว แมงกะพรุนเยอะมากทุกคน เนี่ย อันนี้ก็คือแมงกะพรุนนะ อ๋อ เราจะโดนมันกัดไหมมันกัดหรือเปล่า มันกัดปะวะแมงกะพรุนเนี่ย แซ่บเลย